เอาละครับกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้มาเกม Identity V นะครับ ก็จะมารีวิว skin หมออีกแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ลงไปคลิปแรกนะครับ ก็ ตลกนะครับทำเองตลกเองนะครับ มาแบบว่าอินทรีอันนงกันเลยทีเดียวนะครับ มันอยู่ในด่าน Arms Factory นะครับหรือว่าเป็นด่านโรงงานผลิตอาวุธกับโจเซฟของเรานะครับ เจอกล้องอยู่ข้างหน้า โอ้ my god ผมปิดกราฟิกเอาไว้เดี๋ยวเปิดให้นะ เผื่อคนอยากดู คนสวยๆค่ะ อุ้ยเอา สวัสดีจ้า คนรวยมาแล้วจ้า ไปไหนเอาหนีเราเลยเหรอ ทำไมอ่ะ มันต้องหนีเราด้วยเราสวยอ่ะเอาแล้วเราโดนตบด้วยนะคืออะไร มันเห็นเราได้ไงอ่ะโอ้โหอะไรวะ อ๋อครับ ทุกคนน่าจะรู้ทริคการเล่นโจเซฟอย่างดีนะ แต่ผมเนี่ยบอกเลยว่ารู้แบบรู้ชัดแน่นอน เพราะว่าโจเซฟเนี่ยจะตีรอบภาพถ่ายเผื่อคนกำลังเล่นโจเซฟหรือว่า อ่า อยากจุกโจเซฟนะ คือโจเซฟเนี่ยเขาจะอุ้มคนโลกภาพถ่ายแล้วก็เดินไปมั่วทั่ว map นะครับ คือ ดะสุ่มนะว่าเราเนี่ยจะหนีนะครับ ซึ่งผมเนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบว่า I don't care I ต้องหนีครับ คือโดนตีตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นแหละครับ ก็คือโจเซฟมันก็จะไม่รู้ว่าเราเดินหนีครับเพราะว่าส่วนมากเนี่ยโจเซฟจะคิดว่าเราเดินหนีไปที่อื่นนะครับ แต่ผมเนี่ยไม่ครับอยู่ที่เดิมอะ ซึ่งเขาก็จะโง่เดินไปนะเขาไม่รู้ผมอยู่ที่เดิมแล้วก็อืมนั่นแหละนะ ก้อนนี้ผมรู้นะเขาว่าหน้าเขาเนี่ยน่าจะเดินไปทางนู้นนะ ตรง ไอ้ไม้สามไม้ตรงแง่งตรงนั้นแล้วก็ตรงบ้านเล็กผมก็เลยเดินมาฝั่งนี้ครับ เรามาเจอกับอันนี้พอดีเลยฮิวเราหน่อย ไม่ต้องโมกูเป็นหมอหารากขอโทษครับ นี่สวยแอนิเมชันซึ่งก็น่าจะเห็นกันหมดแล้ว คือใครเล่นโจเซฟก็ต้องระวังนะคือแบบว่า เขารู้ pattern การเล่นโจเซฟกันหมดแล้วคือ โจเซฟเมื่อก่อนฮิตมากเลยนะผมก็ชอบเล่นนะแต่ตอนนี้เนี่ยไม่ค่อยได้เล่นละแต่ส่วนมากเขาไม่มีใครทำเหมือนผมแล้วก็คือยืนนิ่งอยู่ที่เดิมอ่ะเขาน่าจะเดินหนีกันแหละ ก็ถ้าต้องดูนะว่าถ้าโจเซฟรู้เนี่ยเราอยู่ที่เดิมเนี่ยก็โจเซฟเขาจะวางแบบ วางเลยหรือว่าจะหิ้วจนกว่าโลกภาพถ่ายจะเกือบหมดแล้วก็นั่งนะครับมันก็จะพอดีเด๊ะๆต้องระวังนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยฟูฟูมเขาจุกเก่งเหมือนกันนะครับเหมือนจะพลาดเหมือนกับน้ำหอมยัง cooldown ไม่เสร็จแล้วโดนตบไปเรียบร้อยแล้วครับ เราจะติดสถานะ ครึ่งโลเกินครึ่งนะครับคือโจเซฟตีแรงนะครับอย่าลืมนะเพราะว่า skill ความสามารถเขาเนี่ยมันไม่มีอะไรที่เหมาะสำหรับการเอาไว้ไล่นะเพราะฉะนั้นเขาเลยทดแทนมาด้วยการที่ตีแรงกว่าคนอื่นตีแรงกว่าฮันตัวอื่นนะครับ ซึ่งต้องใช้หมอเท่านั้นนะครับหรือไม่ก็ต้องตีโดนล้มนะครับถึงจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนาะ อ่าตอนนี้เขาก็จับ Enchantress นะครับหรือว่า อ่าลืมภาษาไทยเฉยเอ้แพทริเซีย <laughs> ครับก็ โดนจับนั่งไปแล้วไม่หยุดยังไงนะครับ ซึ่งเมื่อ skill ปลดล็อกขั้นที่สองได้เนี่ยครับก็ทุกคนนะก็เริ่มเสียวสันหลังกันแล้วนะเพราะฮัน โจเซฟเนี่ยจะสามารถ เข้าโลกภาพถ่ายได้อย่างอิสระโดยไม่ต้องเข้ามีกล้องเลยนะครับเอาสวัสดีเพื่อน คือจะเสียวสันหลังนะครับอยู่ดีโผล่มาข้างหลังอะไรอย่างนี้นะครับถ้าใครโดนใครเล่นโจเซฟใครเจอโจเซฟเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกันนะ คือจะเสียวสันหลังเนี่ย เอาล่ะเพื่อนเราจะฮิวเจ้านะครับ ถ้ามีหมออยู่อย่างนี้โจเซฟก็ไม่น่ากลัวนะครับเพราะว่าหมอเขาฮิวครึ่งหลอดได้ครึ่งไอ้ครึ่งกระติ่งได้นะครับเขาปรับมาเรียบร้อยแล้วนะเผื่อใครไม่รู้นะครับ ตรงนี้เหลือสามเครื่องนะแพนเดเซียสวัสดีจ้ะ โอเคปั่นไปนะครับ ตึ๊ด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 ขี้เกียจใส่เสียง <laughs> ทำเองก็ได้ไม่เป็นไรนะ ตึ๊ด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 คุณ เราขอโทษ I'm so sorry for about that เราไม่รู้อยู่ไหนปิดไว้ก่อนไม้อะ เราไม่รู้โจอยู่ไหนปิดไว้ก่อนอ้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไรทำไรโจก็ทำไร ทำอะไรของเขาว่าโอ้เขาพับพังไม้แล้วก็จะเดินมาถ่ายรูป I know that I know that นี่ไง แชะ say cheese อ่าแล้วเขาก็ไปละ ต้องระวังนะถ้าเจอโจเซฟเนี่ยอาจจะเสียวสันหลังนิดหน่อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า นั่นแหละ ผมกลัว กลัวอย่างนี้ตรงนี้มันอันตรายนะถ้ายืนอย่างเงี้ยเพราะว่าอาจจะโดนบล็อกได้นะคือแบบว่าจะขยับไม่ได้ เพราะทางมันแคบเอื้อ เอาเขาไปตี Perfume ในโลกภาพถ่ายครับ น่าจะไม่สนใจตัวปลอมมันไม่ได้น่าจะไม่สนตัวใจตัวจริงของเรานะโอเค เมอร์เซโลนี่ก็โดนมาแล้วครับตรงนี้เหลือสองเครื่องนะครับ คือโจเซฟเนี่ยหมวกกับ อ่าตัวที่แก้ทางได้ก็จะมี หมอนะครับแล้วก็ mechanic นะเพราะ mechanic สามารถใช้หุ่น ฮิวตัวเองได้นะครับหรือว่าเอาไปปั่นเลยก็ได้คือปล่อยตัวเองเลยก็ได้นะครับ เพราะโจเซฟเนี่ย มันโกงที่ว่าถ้าโลกภาพถ่ายประสานกันเนี่ย คือเครื่องเราจะลดนะครับ ทำให้ สิ่งที่เราปั่นมาเนี่ย มันไม่มีค่าอะไรเลยนะแล้วเราก็โดนพับไม้ใส่สมน้ำหน้า เอ่อหิวยัวๆหนึ่ง step เออมันมาแล้วไอ้ห่า หนูขอโทษหนูรู้ว่าคุณน่ะอิจฉาแต่หนูก็ไม่ได้แบบว่าอยากจะมาอวดเท่าไหร่หรอกเพราะว่า มันมีน้ำตาอยู่ใน skin นี้อ่ะ อย่าอย่าอย่าเราแหลกเราแหลกเราแหลก เอื้อ อุ้ยเขาเอาผมจริงว่ะเขาแบบ ไม่เอาเล่นๆเขาเอาจริงว่ะ เขาเอาจริง โดมาลืมไปนะหมอเขาพับไม้ช้าเนอะแล้วก็เครื่องเหลือเครื่องเดียวแต่ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวผมขอส่องด่วน อ่ะอยู่ตรงนั้นมีคนหนึ่งปั่นอยู่ตรงนี้เนี่ย Perfume นะครับที่สามารถมาช่วยผมได้นะเพราะว่า Enchantress กับ Mercenary เขาติด อ่าติดเลือดของโจเซฟไว้อยู่แล้วคือถ้าตีรอบเดียวนี่คือล้มเลยนะครับ ก็คือ ทหารรับจ้างกับ Perfume นะแต่ Mercenary รู้สึกจะมาทั้งๆที่ไม่รู้ว่าตัวเองติด มาแบบนี้เหมือนมามอบนะเพราะว่าฮันโจเซฟตีรอบเดียวก็ล้มนะครับ โอ้โหแล้วเขาเหมือน step ดีมากครับตีโดนไม้ไปครับ เอ้ยเก้าอี้สิแล้วเหมือนเขาจะตี Mercen ไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้ว โอเค ตอนนี้เครื่องก็น่าจะใกล้เสร็จเต็มทีละ ผมก็เดินสวยสวยๆไปนะครับ อืมโดนไปสิหัวเราะ โจเซฟมีหัวร้อนบอกเลยอ่าจุดเสร็จแล้วนะครับเขาน่าจะไล่ผมต่อแหละผมจะเข้าไปใน โกดังโกดังร้างนะครับร้างยังไงไม่รู้ไม่สะอาดนะครับ อ่าเขาตามผมมาผมไม่รู้เขาเอาอะไรมา blink หรือว่า teleport หรือว่าอะไรนะครับ แต่ผมรู้สึกยังไม่ได้เห็นเขาใช้อะไรเลยนะครับน่าเอา blink มาแหละ อ่ามันเอากั้นหน้าต่าง <laughs> มีกั้นหน้าต่างโอเคล้มครับ จริงโจเซฟเนี่ยอ่า ไม่ต้องออกบนมาก็ได้นะเพราะว่าโจเซฟเขาย้อนรอยเท้าได้เนาะแต่ต้อง อาศัย skill ปลดล็อกเต็มนะครับซึ่งผมถ้าผมเล่นผมเอา blink มาด้วยนะ โอเคครับคุณไปก่อนเลยครับไงผมก็ไม่รอดนะครับ ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมตื้อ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  ออกไปเลยครับออกไปเลย คนรวยต้องตายนะครับ แล้ว Mercenary เหมือนจะอยู่ตรงนั้นนะกำลังเดินมาแล้ว คือถ้าใครสงสัยนะว่าผลของตาแดงเนี่ยจะหมดตอนไหนให้ดูตรงที่เราเอา ไอ้ ลุกได้เองมาตรงจุดห้าเครื่องครบนะครับก็คือจุดเนี่ยคือมันจะมีหลอดอยู่ตรงข้างบนนะครับเราสามารถดูจากตรงนั้นได้เลยนะ โอเคครับ น่าจะชนะแหละอ่าออกกันไปหมดแล้ว โอเคครับมาเจอกับแรงกวางนะครับก็คือเพื่อนร่วมทีมของเรากับแรงจระเข้ก็เข้าขากันอยู่นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ย ผมจะไม่ค่อยลงแรงสำหรับ อ่าบอกสักเท่าไหร่เออไม่ใช่หมายถึง Survival นะจะไปทาง Hunter มากกว่าของผมก็คือ จะเล่นแมรี่เป็นตัวหลักนะครับจะเห็นได้นะผมลงแต่แมรี่นะครับอ่ะก็ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ